โดนครับ พุ่งออกมาจาก กอผักบุ้งนะครับนี่นะครับ หลุดพอดีครับ ทีนี้โดนด้วยนี่นะครับ โดดจิ๋วนะครับ เก็บไว้ก่อน นี่นะครับ ช้อนซ้ายโอเคนะครับ โดดจิ๋วลายไม้นะครับสับทีๆนะครับเหมือนเดิมครับผม ฝากผลงานด้วยครับโดดจิ๋วลายไม้ครับผมสุดยอดมากเลยครับ หมายเป็น อ่างเก็บน้ำนะครับ นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำครับผม ฝากผลงานด้วยครับ